เป็นไงลองเล่าให้ฟังหน่อย จ้ะ อ่าเออ ก็คือถ้ามันเกิดจากเหตุหมาไล่อะนะเดี๋ยวสวัสดิ์จะ ออกหมายเรียกมาแล้วก็มาลองคุยกันดูนะ เพราะว่าถ้าถามว่ามันผิดอะไรไหมผมก็ต้องดูก่อนนะแต่ส่วนที่ว่า ส่วนที่ว่าสาเหตุที่ว่ามันล่มเราได้รับความเสียหายเนี่ยก็เออถ้าก็เจตนาภาษาบ้านเราเขาเรียกอับหมาคุมกัดเออเออเออนะอาจจะ ได้อยู่นะแต่นี่มันคือหมามันก็รุดไปสัตว์ดุร้ายสัตว์อะไรที่ไม่ควบคุมอ่ะนะ
เพราะเมื่อวานนี้ เพราะเมื่อวานนี้เคยไปแจ้งอยู่ตูนตูนก็พามาหา
อ่า เออไปหาใครไปหาใครมันก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแหละนะก็คือตำรวจก็บังคับไม่ได้นะในส่วนที่ว่าเขาผิดตรงไหนก็คือตอนนี้ผมดูเบื้องต้นมันก็อาจจะเป็นแบบลักษณะว่า พวกตำรวจเนี่ยดำเนินได้เฉพาะคดีอาญา ส่วนส่วนดำเนินคดีทางแพ่งเนี่ย มันก็ มันก็ถ้าคุยกันได้เขาก็ให้คุยกันถ้าคุยกันไม่ได้มันก็อาจจะฟ้องร้องกันอีก วันพุธมันขึ้น มันก็จะเป็นกลางคืนด้วย เขาจะมาได้ไหมฝั่งเขาจะมาได้ไหม
ตอนนี้หมายไป
ทีนี้เราแจ้งความ ที่ ที่
เขาบอกว่าเขาเอาเขามาได้หลายคนเนี่ย
ได้คุยกับเขาอยู่
ไม่รับหรือว่าไม่ได้
คือว่าที่แรกที่แรก
ใช่
มีค่าเสียเรื่องค่าพยาบาล
เราไปจ่าย
ให้เขารับผิดชอบเอง
สามแสน
อันนี้เขาจะไม่รับผิดชอบ
สามแสน
เอ่อพยาบาลเขาก็ไม่จ่ายด้วย
เขาบอกว่ามี
ไม่ค่ะเราเสียตังค์เอง
ไม่หมายพยาบาลเขาตอนแรกพยาบาลเขาก็จะพูดตอนแรก
ผมไปเอาเงิน
ว่าเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก่อนเราเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะมาเยี่ยมมาดู แล้วก็บอกว่าจะขอจ่ายแค่ครึ่งเดียวพันสองก็ขอจ่าย